ต้องรัวครับถึงจะดี ต้องรัวเลยเหรอครับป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 ับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ live streaming เกม Ragnarok Classic GGT กับผม MRSilver นะครับ แล้วสำหรับใน part นี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดสุ่มไก่เพื่อหา Asgard Best สัก 30 ใบ มาลองดูว่าผมเนี่ยจะได้อาหาร หรือว่าผมจะได้ costume มันต้องมาแล้วล่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าหัวข้อคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเอง ร้าน PowerPay เขาก็จะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย อย่างเกม Ragnarok X Next Generation ซึ่งตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นพิเศษ กับแพ็กเกจสุดคุ้ม และแพ็กเกจโคตรคุ้ม ยิ่งเราซื้อมากก็จะได้ในราคาพิเศษไปอีก นอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบิดเทพมรณะชีวิตนิรันดร์โปเกมอนยูไนการเติมเกมก็ง่ายๆ แค่เราทัก Facebook หรือถ้าเราไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถ add ไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay ซื้อไข่กันเลยนะฮะ 30 ใบนะครับ 30 ใบก็อยู่ที่ 13,500 cash นะครับ ก็ใบละ 45 บาทนะตีว่า 1,350 บาท เปิดฟอร์ไปก่อนครับโอบูบ็อกโอ้โห ได้ตุ๊กตาครับผม เอามาทำไมเนี่ย โอบูบ็อกมันมีอะไรของดีบ้าง ไม่แน่ใจเหมือนกัน กดไข่แล้วกัน บับ โอ้โห ยังเกลือ ต้องรัวครับถึงจะดี ต้องรัวเลยเหรอครับ เราไม่ดู บับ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 จริงปะเนี่ยโอ้นิ่งสนิทเลยครับ เรากดไปกี่ครั้งเนี่ยโอ้สมุดอีพีเนี่ยว่าไม่มีของดีเลยสินะ1 2 3 1 2 3 1 2 3ชื่อขึ้นอยู่ สรุปแล้วผมได้อะไรเนี่ย costume เหรอหูใช่ไหมแต่มันไม่ได้อันที่เราต้องการใช่ไหมครับ ใช่ไหมใช่ไหมได้รองเท้าชาโดนะครับ มา2ชิ้นกับส่วนหูนี่แหละหนึ่งชิ้นนะครับชื่อประกาศ <laughs> คือเอาสวยว่างั้น นี่ผมได้หูเกลือมาเฉยเลยครับ นี่สินะ 1,300ของเรานะครับ หมดไปกับอย่างนี้ <laughs> รองเท้าอ๋อใส่เพิ่มค่าประสบการณ์ อยากจะกดอีกสักกล่อง2กล่องจริงๆเลย ผมว่าต้องจัดอีก5ตัดไปครับผม มันต้องมา <laughs> ชื่อเราต้องเด้ง อีกสักนิดอีกสักหน่อย ก็แล้วกันนะบับโอ้โหรองเท้าชาโดไปแล้วบับน้ำยา EX Def Potion ปึ๊บ ชื่อเราไม่เด้งจริงเหรอรองเท้าชาโดไปอีกแล้วครับ <laughs> ผมเป็นอะไรกับรองเท้าชาโดเนี่ย <laughs> ยังช้ำผมว่าต้องกดอีกนะครับ สัก5ไปมันเริ่มไหลแล้ว โอเค จบครับผม ไปดีกว่า อย่าไปเปิดแล้วโดนไปเท่าไหร่วะนะ น่าจะตามนั้นครับ